ว้าว เทคนิคเคล็ดลับ เรื่องลับๆที่ไม่ลับ อยากรู้หยิบมือถือของคุณเข้าเมนู Write Message พิมพ์ WL แล้วส่งมาที่ 4247711 ส่งเลยนะคะ
วันหยุดพักผ่อนจำเป็นไหม
Dad actually let you come. That's so cool.
He doesn't know I'm here, and if he finds out, he's gonna kill me.
ต้องลืมทุกสิ่ง ทิ้งทุกอย่าง และอยู่ในสภาพไม่ต้องระวัง
I get this whole scene.
Makes you feel any better, I have to live in this scene 24/7.
But you're not going in the water.
Well, the beach is open.
I'm telling you, stay out.
Look, I paid for this boat. I say we have a good time. Huh?
เพราะตอนนี้บางอย่างใต้ทะเลกำลังบุก มันคืบคลานเข้ามาเพื่อฉีกเนื้อและขย้ำทุกคน แต่ข่าวซ้ำร้ายคือครั้งนี้มันไม่ได้มาตัวเดียว เพราะมันบุกเป็นโคตรฝูงกองทัพกระชากวิญญาณ
What was that?
They're reeling us in.
Shark Army Attack มหาวินาศพายุซัดถล่มไม่ปราณี
Hier spricht die Bohrinsel Frieda 1. Wir sind in schwerer Seenot.
ท้องน้ำมหาสมุทรทั่วปัตตภีถล่มเมือง ประทะขอบโลก ความวิปโยครุนแรงจึงบังเกิด ซ้ำด้วยระเบิดล้างเผ่าพันธุ์ เตรียมพบกับมัน Storm Tide และเตรียมต้านมันให้ดี
Not anymore.
เมื่อความผิดปกติได้บังเกิดกับบุคคลผู้ต้องสงสัย
Oh, I'm coming back after you, Stasiak. And you won't be able to stop me next time.
You want me? Here I am.
Soon.
เงื่อนงำความซับซ้อนของขวดยาลึกลับได้สร้างปมปริศนาที่ยากต่อการสืบค้น
Sam, what is it?
เป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะต้องค้นหาต้นตอความน่าสงสัย
Carl Falcon.
การไล่ล่าผู้ร้ายจึงเริ่มต้นขึ้น การคลี่คลายปมมรณะอย่างบ้าระห่ำจะสำเร็จหรือไม่ เขาต้องจับจอมบงการมาลงโทษให้ได้ ในตำรวจพันระห่ำ
เพียงพริบตาเดียว ทุกอย่างไม่คาดฝันบังเกิดขึ้น กระแสเชี่ยวกรากของสายน้ำทะลักเข้าฐานขุดเจาะแร่
Der ist jetzt tot.
รอดแค่ 11 ที่เหลือตายหมด
Hier.
ทุกคนถูกทิ้งไว้ใต้อุโมงค์ มีเพียงความหวังและความกล้า ที่จะนำพาบางคนสู่จุดหมาย การผจญภัยเริ่มขึ้นแล้ว Light in the Dark Places.